สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์กิรติการโกนกับรายการคดีเด็ด เสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ ก่อนจะทำอะไรต่อไป ผมแนะนำนะ ยำตาสามีให้เละก่อน เหตุเกิดเพราะแกเท่านั้นเห็นใจนะที่รถหาย แต่ทำกับเพื่อนขนาดนี้ ก็เอาคำนี้ไปนะ แหมทำไปได้ ความจริงไม่ต้องเอากุญแจมือออกก็ได้ ขาดมือไม่ใช่ปัญหา ขาดขาสิเรื่องใหญ่ สรุปเรื่องนี้ก็ถือว่ายายโชคดี แต่พี่งูโชคร้าย ตายไม่ได้สั่งเสียใครเลยถึงเงินสามแสนกันหมดแล้ว ถึงวินจะไม่มีแล้ว แต่ก็ได้เป็นหัวหน้านะ ภูมิใจนะ โชว์ยกล้อคราวนี้ ถึงจะล้มก็เอาไว้คุยได้นะ คุยว่ามีสาวๆกรี๊ดให้สนั่นเลย คนแบบนี้เขาเรียกคนดี ดีแต่ทำเรื่องชั่วๆเนี่ย ภารกิจสำเร็จแต่โดนกัดนิดหน่อยสำหรับรอยกัดถือเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จแล้วกันนะ คุณอาสา คุณบิ๊กไบค์เห็นแล้วนะว่าพอรถเราแรง โดนทีก็สองเด้งอย่างนี้แหละ อย่าแรงกันนักเลยเนอะน้องครับ ทีหลังจะบอกให้เพื่อนถ่ายภาพ ต้องบอกให้หลบด้วย ไม่งั้นโดนยิงแบบนี้ ภาพไม่สวยนะ ชนแบบนี้บอกได้ว่า คนดูงง คนชนก็งง งงชีวิตอ่ะ พี่คนบรรยายพูดเก่งดีมาก แต่พี่คนโดนรัด ผมอยากจะพูดแค่สั้นๆว่า ช่วยด้วย แผนขอสองหลอกให้โมโห และไม่โดด ถือว่าเยี่ยม แต่ถามจริง แผนแน่เหรอ จากที่บอกกันว่าตำรวจปลดทุกข์ประชาชนได้ เรื่องนี้ทำให้เห็นชัดๆเลยนะ ปลดทั้งหนักทั้งเบาเลย คุณตำรวจเมียแบบนี้หายากนะ แถมตายก็ยากอีก สงสัยมาก หามาจากไหนเนี่ย ก็เขาเตือนแล้วว่ามันโดดไม่ได้ ก็ไม่เชื่อเขา คนแก่เป็นงี้ตลอดเลย ดื้อ ถือว่าเป็นโจรกิตติมศักดิ์ได้ไหม ดูสิ ตอนกลับมีคนแบกหาม จำให้ได้กันสักทีเหอะ ขี่รถให้ปลอดภัย ต้องขี่ตามกฎ ไม่ใช่ขี่ตามใจ เรื่องนี้ทำให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามต้องมองทุกมุม ไม่งั้นผิด หน้าแตกนะเออ ถ้าเป็นกลางคืน ต้องคิดแล้วว่ามีพลังงานลึกลับมาทำให้เกิด เรียกสั้นๆว่าเฮียน ไม่รู้จะขายสว่านได้ไหม แต่ไลฟ์สดครั้งนี้ คอมเมนต์เดือด สูสีกับลิซ่าเลยนะ ไม่มีใครบอก ผมบอกเอง ถนนเขามีไว้ขับขี่ร่วมกัน ไม่ใช่อยู่ๆไปรวมกันแบบนี้ เตือนกี่ทีแล้วเนี่ย รอดตายจากช้างคราวนี้ คุยไปได้ทั้งชีวิตเลยล่ะ ใหญ่แค่ไหนน้องก็ไม่กลัว